ก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้พบกับ Channel ShadownTV Tvzaza นะครับ คลิปก่อนๆก็อาจจะกระตุกนิดนึงเพราะว่ายังใช้โปรแกรมแฟบไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่ แต่คราวนี้ก็น่าจะได้แล้ว นี่จะมาสอนวิธีการทำประตูอัตโนมัติ อย่างแรกเราต้องวางไอ้นี่ไว้ก่อน อุปกรณ์ก็ดังนี้แหละ นี่มาไว้อย่างนี้เลย แล้วขุดดินลงไปข้างล่าง ข้างล่าง ขุดลงไปสองบล็อก ขุดลงไป ขุดลงไป นี่แล้วก็ขุดมาทางนี้ แล้วก็ redstone torch วาง ก็ redstone วางให้หมดเลย วาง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  นี่ แล้วก็ไปทางนี้เหมือนกัน แล้วก็ redstone torch วาง นั้นเราก็ปิด ปิด แล้วก็ redstone วาง redstone วาง แล้วข้างล่างเราก็โปะให้หมดเลย อย่าให้มีใครเห็น นี่ อย่างนี้เลย ข้างๆก็จะเป็นแบบนี้ คงจะเห็นกันแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูใหม่อีกรอบ นี่ เหมือนกันทั้งสองข้าง วางอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็แป้นเหยียบวางแค่นี้ก็จะได้ประตูอัตโนมัติแล้ว ลุยเลย พุช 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 ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืม subscribe ไลค์ แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ โอเค